เอ้า มาดูลูก
ขอบใจเด้อป้าปานี
ที่ซื้อเครื่องในฮ้านหลาน
ที่ซื้อเครื่องฮ้านบิว
โดย มาแล้ว ไปนอกแล้ว จ๊ะเอ๋ ได้อะไรมา มาดูสิ สบายดีก่อน สบายดีเด้อป้าลุง สบายดี งาม
ๆ ไอ้ที่ขนมมือ
หลบมือนี่ได้ลูก
จกหลากกว่านี่เหรอ
ว้า ไอ้ที่จกละ ว้า ขี้เดียดดิ บอก มาให้น้องมึงนี่ได้ยังไงนั่น
ห้องดินะ
เบิ่งให้ แกะมึงดู แกะมึงดูลูก มาแต่โรงเรียนมื้อนี้ม่วนบ่ลูกหล่ะ ม่วนบ่
แกะมันบ่ได้เป็นขนม
แกะมึงดู มีขนมอันนึงบ่จัก
สองอัน
สองอัน กล่องสุ่มบ่
บ่หวาน
แม่นบ่ บ่หวาน
หวาน
ไผซื้อ
แม่ตู้ แม่ตู้
ตัดมือ ตัดมือโลด ตัดเลย ตัดแล้ว ซื้อขนมเป็นบ่
เดี๋ยวเช็ดเจ้า
สบายดีจ้า
ก่อนเด้อ
เมือเลย
โอ้ย ลูกข่อยตายแล้ว
เป็นหยัง
โอ้ย ถามไปตู้บ่
บ่มีวันอาทิตย์เป็นหยัง บอกอาทิตย์ทำงานก่อนเถอะดอก บอกอาทิตย์ทำงานก่อน ว้าตะ
ไปว่าทำงาน นี่ จังให้เจ้ามารับแม่ได้ค่ะ แม่ขนของนี่ก่อน ได้มาบ่ ฮะ
<laughs>
อันนี้ของแท้เลย เห็นบอกคนของต้นต้นอะ ได้ยินบ่ อันนี้ระเบิด เออ เออ คือบ่ไหว
ไว้พุ่นก็ได้ พุ่นไว้เลินพุ่น ไว้เลินพุ่นอี เอาไว้เลินพุ่น มันแจ้งโพด อย่าทำงานลูก
ทำงานลูก เร็วๆๆๆ
มาแม่แกะให้ อันนี้ อุ้ย ในฮ้านเจ้าของก็มีอันนี้นะ เนี่ย ขนไหมลูก ขนทำงานก่อน ทำงานก่อน ไวๆๆ ไวๆ อันนี้ เคลื่อนย้ายพ่อเตียงได้นี่ จะได้พ่อเตียงมาเอาได้นี่
150,000 นี่ก็ 700,000 นั่นก็ 700,000 เป็นพัน ไอ้
พัน
ล้าน ล้าน
ล้าน ล้านสี่
ล้านสี่ สองมัดล้านสี่
เอาไป ไป ไปลูก เอาไป เด้อ นี่เด้อ เตรียมแล้วนี่ มื้อแลงนี่ จักหน่อยเพิ่นสิมาเอาเนาะ เอาบ่เตียงสิมาเอา ให้ประตูเขียนบิลก็ได้เฮ้ย ประตูเขียนบิล
ก็ต้องเขียนหั่นแหละ
โอ้
ขนมกับอันนี้แหละ กับปึ้ม
ปึ้ม แล้วก็นม สามอย่างนึงดอก ของแม่อ้วน อันนั้นก็เอาไปแจกนั่นก็ได้ เด้อ ดีเด้อ ขนลงมาแล้วนี่ สิเอาไปเวียงจันทน์ ไปเที่ยวบ่เจนนี่ เจนนี่ตาตีบ
นี่ เจนนี่
ตาตีบแพ้แว่อยู่ ฮะ ขนมาลูก ขนมา ทำงานลูก
ช่วยกันบ่แล้วช่างอันนี้
ทำงานก่อน
มือตีนแล้วลูก
ไว้ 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 ไว้
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ไปเจอ FC ข่อยแล้วมื้อนี้
ไผ
จักบ้านไหนวะ
โอ้
แต่ว่าย่าเราอยู่บ้านพี่นี่ค่ะ
แต่ก็มีฮอต FC เนาะ
กัน FC
ว่า
เจอแล้วบาดนี้เราอะ
เจอของแท้สิ อย่าเฮ็ดดอกมันมึนนะฮะ
มึนนะลูกอีสาน เจอของแท้แล้วบาดนี้เราอะ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
เราว่าตุ้ย ตุ้ยสูงกว่าเขาเนาะ ตุ้ย
ผู้หญิงบ่ เอ้ย เพิ่นสิไปเรียกกินเฮ้ย
ละอุ้มลูก
เบื่อได้ลูกเบื่อตายหมา
เจอกันตัวจริงแล้วบัดนี้เนาะ เรางามกว่าในคลิปเนาะ
เออ เออ ดีนะบ่วินเด้อ
มาเบิ่งจังซั่นติ
อัดไว้ก่อน ไปขนเครื่องออกมาก่อนลูก ทำงานก่อนเลย ไว้ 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 ทำงาน พ่อเตียงจะได้ พ่อเตียงมาเอากับไอ้เมฆได้นี่ แม่น้อย ไปบ่ ไปเวียงจันทน์ไปบ่ ไปหาป้าไปบ่
ฮะ
ไปหาป้าปานี่ไปบ่
ไปบ่ หาป้าปานี่
ไปบ่
ป้าปานี่ยัง
ปานี่ ป้าปานี่
ป้าปานี่เลย
ป้าปานี่คนสวย
อยากเห็นเลยเนาะ
นั่นแหละไอ้ป้ายังกัน
ป้าปานี่
บ่ อันนั้นได้สิ
ป้าแป้ง ป้าพิมพ์
บ่แม่นนะ
ป้าได้ค่ะ
ป้าอันนั้นดี ที่เปิ้นอันนั้นดี
ป้าตอมนะ
ป้าตอม โอ้
เอ้ย
เพิ่นว่าป้าตอม
ทางไหน
ป้าตอม
บอกป้าตอมเอากาแฟมาให้กินแน่
ป้าตอม อย่าเฮ็ดลูก ป้าตอมเราบ่ว่างแล้ว ป้าตอมเราเวียกหลาย ไปเนี่ย ไปโรงเรียนม่วนบ่
ไปหาบ่เหี่ยว
ยินบ่แม่ถามนะ
หู เหี่ยวคนเด้อ
หูอยู่ใช่หูนะ
เดี๋ยว
ดูอยู่โรงเรียนเนี่ย
ป้าเอากาแฟมาให้กินหรือบ่ ป้าตอมมันเอากาแฟมาให้กินหรือบ่
อย่าเดียนะ อย่าเดียนะ ไปหิ้วช่วยแม่ตู้ แม่ตู้เมื่อยแล้วค่ะ เอา เบิดได้บัดนี้บ่ได้ขนซับ
ลูกสาวใบเฟิร์นนี่นะ
เอาหนึ่งลูก เอาหนึ่ง
เฮ็ดอยู่ใช้วิริมาดบ่
อุ้ย
ตลาด
คนไหมลูก
ตลาด
คอยไปลูก
อ่ะ ไปเพิ่นไม่อ้วน ไปเพิ่นไม่อ้วน
ไปในถุงนึง เออ
ไป
โอ้ยนึกว่าห้องอีสานจะดอก
โอเค
ไป
เรียบร้อย ร้อยเรียบ อีกถุงหนึง เรียบร้อย เริ่มเห็นลองเบิ่งนักเรียนนะ นับเบิ่งกี่นี่ นี่ลูก อย่าไป ไม่ได้เครียด มันตายแล้ว เออ เห็นไหม มันเน่าแล้ว ตัวติดกับแดด
หลังคาออก
ไปโยกแก๊สมานะประตูพุ่นไปหิวถุงครีมมาก็ได้ลูก ไปหิวถุงครีมมาตั้งไว้นอกพี่เดี๋ยวมันสิลืมผมพอเตียง หิวมาหิวมา ค่อยสิเบิ่งอยู่
ตั้งข้างในตัวนี้
เอานั่นแหละลูก
ข้างนี้บ่
เอาตีนเจ้าก็ได้
เอาเรียนกันแล้วจึงเห็น
ถ่าย อะไรก่อน
เอามาเอามาสินั่งเบิ่ง ปูอ้ากี่ได้หนึ่งแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิไปฮอด ทำไปตอนแรกกับอื่นเช้ามันจักฮอดนี่
คือทราบแล้ว
เอา
ก็บอกไว้ทางเดียวกันลูก
จับข้างในก็ได้เอา
เอามา คิดเงินที่ได้ง่ายไม่ต้องโดดไปทางนั้น
เอา เติมฮอตตู้ไปเช็ดแอล
<laughs> มายกเอาแก๊สนี่ลูก
บอกเอาครีมมาบอกเอา ลูกมีเอาแก๊สนะลูก
เอาแก๊สขนมแก๊สนี่ลูก ไว้
ไม่อ้วนก็เบิ้งว่ามัน มีลายหยังวะ
<laughs> นี่แก๊สนี่ ได้บ่
อันนึง
ชุกไปลูกชุกไปหันออกมาก่อน หันออกไปหาทางเจ้าบ่ได้ก็ชุกเอา
ลูกบ้านนี่ลูกลูกมาทางนี้
โอเค ผู้จักความนี่ไม่เคยฉลาดนะเนี่ย เออ <laughs> โอ้
เอา
ย่อขึ้นเทิงเลย
ดูเบิดกินไปนี่
เอาปื้มมาเจ้าเด้อค่าอะไรเอามานั่น หมายวินมัน
ตัวใหม่
อืม
เด็กอยู่นี่ทำไม
จดใช้กันมาเลยนี่นะเพราะว่ายังไม่ได้คิด
ปุ้มนมขนมจ่ายแต่เงินตัวนี้วะ
มา
อันนี้ก็เดี๋ยว
บ่ขึ้นลูกบ่ขึ้นของป้าลูกป้าให้
น้อยหนึ่งเลยเด้ค่ะ
เอาลงมาลูกละบ่ขึ้นบ่ขึ้น
โตเลยได้ค่ะ
บ่ขึ้นมันสิแตกของพ่อเตียงลูก
โตเลยได้ค่ะนะไม่ได้น้อยหนึ่งนะค่ะ
อืม แน่มาตัวเฮ็ดยังน่ะมาบูบูตัวเฮ็ดยังพุ่นน่ะลากยังไปนะ
เบิ้งกูสิไปปิ้งอีบูบูนี่ก็
พุ่นน่ะมันลากยังไปนะมันลากถุงปลา ผู้ตู้แวนมาให้กินนี่จัก
โอ๊ยปลาให้ดอกปลาเจนนี่อะไร
ถุงปลาเอื้อยมันตัวนั้นน่ะ
ปลาไว้ไหม
เออ
ปลาเจ้าน้ำปลา
เอ้ย มาพี่ลูก หันนี่ มันสิได้มากัดเจ้าหันมาพี่มาพี่ไม่สิถามนี่ ไพ่ให้เปียผมให้นะ
นมซอยบ่
นุ่มซอยแก๊สและ220,000เดี๋ยวรถพ่อเขามาเลยค่ะ เดี๋ยวรถพ่อเตียงเขามาเอาเครื่องได้สิผูกอะ ถ้าเบิ้งเจ้าในพ่อเตียงมาได้นี่
พอมาก็ได้แล้ว
มิวกินอมตินบ่มันนี่
บ่ได้กินเพิ่นน่ะ
เอากินไข่
ครูบ่ให้กินเพิ่น
เอากินไข่เดียว
ไข่ดาว
ไข่เจียว
ไข่ดาวแล้วว่าไม่เห็นอยู่
มันให้กินไข่ดาว
จะคนคือสามคนบ่บ่ได้กินโอมตินนะ
เด็กน้อยเด้อ
เบิ่งลูกแม่เบิ่งเพิ่นเฮ็ด
เด็กน้อย
ใครแน่บ่ได้กินนะ
ต้องเป็นไข่
นะบอกนะ
สองคน
เป็นไข่สองคนได้นะบอกในใดบอกมากิน สาว
เขา
คู่เราว่าในใดดอก
เขาบอกคนเขาบอกเลยอย่าพาไปกินก้อนเหรอ
อ๋อเดี๋ยวพ่อไปกินก่อน
ตามให้นัง
บาไม่ใช่เราจะมาตกเจ็บ
ยังขนมมาแล้วมัน
ต้องเขาเก่งเด้อ
เก่งบ่อ่านในฟังนี่ปะเก่งนะอ่านยังวันนี้
กอไก่ขอไข่
กับหยังอีก
คนงูต
มัด 350,000
พ่อคนงูตตเสือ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 ยอยังรอเล็กตาตายอยังรอเล็กตาตาทอถุงทอถุงลูกบอแปะบอปลาพ่อผึ่งพ่อคนพ่อผู้พ่อไพ่มาแม่เยอะจะลอลาลาลอเด้งกอวีฮอหันโอฮอแขน
เก่งได้บ่วีหยังบ่วีพัดเย็นบ่
350,000
แม่เฮา
อืม
แม่มึงเฮานี่
เออเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ไปแล้ว
นี่
มัดหนึ่ง
อืม
รวมกันกี่มัด
ไปว่าไปเวียงจันทน์นะพอเตียงนะอยู่ไม่ตู้เด้ออีดาอยู่ไม่ตู้เด้อไปโรงเรียนเด้อแม่ไปกับพอเตียงก่อนเด้อไปบ่
บอจะเป็นเอง
ฮะ
จะเป็นเอง
โอ้
เฮ้ยเฉิงเจ้าแม่เฮา
ฮะโอ้ยินว่าไม่ว่าน่ะ
แม่เฮานี่
เบิ่งอยู่เห็นอยู่ไปแล้ว
โอ้โห
เด้อ
อะไรดิอาทิตย์ลงมือเฮาวะ
ไอ้ที่ลงมือได้ไดไอ้ที่ลงมือได้ไดอยู่ใส่
ดูรถนะ
เจ้าก้นตัวเอาเจ้าก้นตัวบ่คือเจ้าก้นเรา
แม่
ฮะ
จกก้นจกก้นตัวเอง
เจ้าพระเจ้าก้นเต็งอะ
ตัวเองทันนี้อาทิตย์ทันนี้
ไอ้ที่จุก
ตั้งขนมขนมมันได้ไหมเอา
แม่เบิ่งไง
แม่เชมาเป็ดยังอะเป็ดบ่คือห่าน
หันนั่นดิที่เพิ่นบอกกันดิ
บอกอะไร
ลืมเลยบอก
ลืมแล้วเพิ่นบอกว่าในใด
แม่เห็นนกกระจอกเด็บนอนอยู่
จากเทพไปใช้จากเทพไปใช้
อยู่ชวนชัด
มีชวนชัดไปอีกบ่ไปชวนชัด
แม่เขาอยากไปเบิ่งอีดาฝน
ไปอีกแล้วพ่อ
แม่อย่าบิด
บ่ได้วีดเออ <laughs> จะกินเบียร์อีอ้วน <laughs> จะกินน้ำซ่าไหมอ้วน
ไม่นี่บ่นี่
เออไปแล้วโอ้เลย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  เนี่ยอยู่ไม่อ้วนเด้อแม่บายไปเที่ยวกันเด้อ
ไปโลดลูกเอ้ย
อ้าว แม่บายสิไปพอเตียงได้
บอกมันไปโลด
มึงนี่หน่อยดึงพอดีจ้ะ
มีหลอดนิดหน่อยก็มีเท่านี่เลย
หนึ่งสองสามแม่
รวมเงิน3,500,000
แม่มาจับมือ
นี่เฮ็ดหัวโป้ลงหันได้ลูก เฮ็ด
ชาวคู่หลานขออนุญาตกินนมเนเด้อ
หึ
กินนม
สามหางบอก
บอกแล้วพูดนะชาวคู่หลานขออนุญาตกินขนมแน่เด้อขอบใจชาวคู่ดีขอบใจชาวคู่ด้วย
บ่หยังบ่เข้าใจอ่ะเล่าไหมเล่าไหมหนึ่งสองเด้อเด้อไม่ใช่เล่าเด้อหนึ่งสองสาม
ชาวคู่หลานขออนุญาตกินนมแน่เด้อขอบใจชาวคู่ดีขอบใจชาวคู่ด้วย
เด้อเด้อพังเด้อไม่ชัวร์เด้อ
ได้
เด้อชิว่าจะว่าชิว่า ละ
ชาวคู่หลานขออนุญาตกินขนมแน่เด้อขอบใจชาวคู่ดีขอบใจชาวคู่ด้วย
โอ้เพิ่นบอกว่าลูก อ้าว
ระวังเด้อระวัง
ขาหักแล้ว
ระวังเด้อบ่แม่นนะ
ค่อยขออนุญาตกินขนมก่อน <laughs> สิบอก
ชาวคู่หลานแม่
เอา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 สาว
ขออนุญาต
ครู
หลาน
หลาน
ขอ
ขอ
อา
อา
นุ
นุ
ญาต
ญาต
กิน
กิน
ขนม
ขนม
ในเด้อ
เนเลอร์
ขอบใจชาวคู่ดี
ขอบใจสาวคู่ดิ
ขอบใจชาวคู่ด้วย
ขอบใจสาวคู่ลุยโอ้เก่งเก่งเก่งสิเนาะ จีแล้วเราไปโรงเรียนวะ
สอนแม่ไปเด้อ
แม่มาอยู่ข้างเราไปไหม
บ่
อ่าดิ โตการโดดชักผัดอันพาน้องล่มหนาทิ่ม
เออ ตัวเยี่ยมไหมน้องล่มนะ
เส้นนะมันเบี้ยวนะมันเบี้ยวนะ
เออเออมันบ่ตรงนะคะ
มันบ่ตรงกันล่มนะ
แม่มันอยู่ข้างเราพี่
เออไม่เห็นอยู่หรอก
แม่มาอยู่ข้างเขาพี่
อืมอืมอืม
มาอยู่ข้างมึง บอมาโอเคโอเค นั่งจองชอบไปเลย
เฮ้ย
ขอบใจสาวคู่ดิ
อุ้ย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 อ่ะ
โดยอนุญาตกินได้จ้า
ขนมมาเลยใช่ดอก
จะคู่ชื่อมา
สาวคู่ชื่อมาเอ้าคือสาวคู่ชื่อ ว่า
หนึ่งสอง
ประตูว่ายังอยู่อ้าวคุณน่ะมาคาบถุง บังคับกระเป๋าไปเลย
ข้าปันทงน้ำปลายังอยู่
ไม่ยานนะ
นี่
ผู้ดีได้
สิ
เออหุ่นดีจังซั่นแหละหุ่นดีนะบ่กินหลายเด้อ
นี่
พอเจมจะว่าโอ้โห หุ่นดีขึ้นตั้งเยอะเด้อลูกสาวอ่ะ
เห็นบ่
เหรอโอ้บ่กินขนมลายนี่หุ่นดีดีๆนี่
แข้งไม่อ้วนไปเลยเด้
อือไม่อ้วนยังอ้วนอยู่ไม่อ้วน
ไป
น้องบิวหุ่นดีก่อนแล้ว
โอ้ย FC ย่องข่อยกินนี่ข่อยบิดใช่บิดตัวอยู่เว้าข่อย
ไปมาแต่บ้านไหน
จากบ้านใดแต่ว่าอันย่าแล้วน่ะอยู่บ้านพีน
คือมาถามนะเจ้ากัน
โอ้เนาะ แบบ มาว่าอุ้ยเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้ว่ะ
อืม
สาวท้องเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้ว่ะอันตัวจริงเรางามกว่าในคลิปว่ะ
อืม
ว้าข่อยกะ ว้าวยังบ่ถือข่อยกะ บิดเบือนบิดเบือนข่อย
<laughs> แล้วไม่ดูให้ลูก
โอ้เนาะ หมู่ย่องว่าเฮางามกว่าในคลิปเฮากะห่วย ธรรมดาแล้ว
แต่เก่าเห็นในกล้องได้งามกว่าติเฮ้ย
อันนี้ตัวงามกว่า
อืม
งามกว่าอัน
สีหยังสีม่วงกับสีเหลือง
เห็นตัวจริงแต่งามงามว่าซั่น
สีฟ้า
บ่แม่น สีม่วงกับสี
แต่
ทะเล
เขียว
อยู่บ้านใดเหรอ
<laughs>
ข่อยก็ดีใจนะ
เขียเด้ดิ
เอา
เอาข่อย
เหลือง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 
ก็งามอีหลีว่ะ
อืม
เหลืองเหลืองเห็ด
ว่าหยอกได้เว้ยน้องเอ้ย
ปีเปล่าปีเปปี
บิวบ่เห็นแม่น้องไอติมมาดิดน้ำ
เฮ้ย
เมื่อแล้วเราเมื่อแล้ว
ไอติม
น้องแม่แล้ว
นี่ละ
แม่แล้วแม่น้องไอติม
โอ้ไม่ไอติม
อืม
คนทักมันสิดีใจดีใจเลย
น้องจองครับวิว
โอ้ยโอ้ชิรุตนะฮะ
วิว
ใครก็ทักว่าบ้าคืออ้วน
แมง
อันกว่าได้คลิปหรอ
แมงเฮานี่
อืมแต่ว่าเขาเป็น FC แล้วมันก็อืมอืมเลยเหรอ
แมงเฮา แมงเฮา
โอ้เห็นอยู่ลูกเห็นอยู่
เบิ่งอยู่
อืมอืมเบิ่งอยู่
ทักกันก็ได้หรอแหละ
เบิ่งอยู่ อืม
ก้อนเถอะอีรุด
ขอบใจได้ไหมบิวขอบใจป้าปานี่เด้อ
ขอบใจแล้วป้าปานี่
หนูมือน้ำไหล หนูมือนักเรียนลูกหนูมือนึงมือหายเลยไปจากดืมมืออยู่โรงเรียนมามีอ้วนลูกสาวเจ้านะ
สงสัยบ่ได้เอามา
ตาย ดื่มไปห้าม
นี่นี่นี่
ขี่รถไปนำมือลูกสาวคอยอยู่โรงเรียนกันเด้อ
ลืมในตู้บาร์จ้ะ
โอ้อยู่นี่วะจ้ะอันหนูมือ
ค่ะ
อันนึงลองจับมาดูลูก
ขอบใจแล้วป้าปานี่
ที่ซื้อเครื่องในห้านหลาน
เออ
ที่ชื่อเสียงขัน
ร้าน
บิว
เออห้านวิวก็ได้
โดยบิวก็ได้ ขอให้ป้า
ขอให้ป้า
ป่านี้
ปานี่
รวยๆเห็นหรอก
อยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้ง
ร่ำรวย
ลำร่ำด้วย
ร่ำรวย
เฮงเฮง
สวยๆงามๆตลอดไป
แห้ง
เอาลูกสวยงามตลอดไปไม่อ้วนนะ
ตลอดไป
ไปใส่มาใส่คอยเดินทางปลอดภัย ไม่จับเจื้อเลย
เดินท
แบบเจือเลยกว่า
แผ่นข้างเลย
<laughs> เอาเลย ไปใส่มาใส่
คือแม่คือต่ำอ่ะ
เออตามไม่ตู้ผู
ไปใส่มาใส่
พ่อมันคือต่ำอ่ะ
ตามแล้วไว้ให้หลานขี่ว่าถ้าสูงหลานก็ขี่บ่ท้องแหละ
มาเลยไหม
ยานก็บิดบ่ได้ติ
เดี๋ยววิได้ยมาแม่อ้วนชีวิตเบ้าก่อนเบ้าก่อนไม่อ้วนชีวิต
บ่บิด
บอกก่อนเลยท่านได้จบอยู่เลย
ไปใส่มาใส่
ป้าปานี่ที่เชียงของน้องวิว
ที่ให้จัดเครื่องห้าน้องบิว
ที่จัดเครื่องให้น้องวิว
ห้าน้องบิว
หาน้องวิว
ขอขอบใจ
ขอขอบใจ
ป้าปานี่
ป้าปานี่
โอ้ยขออยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้งขึ้นเจ็บอย่าได้คงขายยังไม่ชาธุ
เอ
เอ้ยโอเค
อ ให้รวยๆเด้อบอกดิ
ด้วยเด้อล
ลำลำเลยด้วยเอาดูเอาดูว่าเป็นว่า
นี่
ำด้วย
เด้อเด้อ
เออ
อ่ะเงินไหลน้องหั่นดอก
เดินไหนน้อง
เอานมมือหน่อย
ไหลมา
เออว่ารู้ว่ารู้เงินไหนน้อง
เดินไหนน้อง
เงิน
เงินไหนน้อง
ทองไหลมา
ทองไหนมา
หาเจ้าหลายๆเด้อ
เจ้าไหลลาย
โอ้ยแจกไปสั่งลานกันเลยสาธุ
สาธุ
เอ้ยโอเค
จองชับ
เนาะทางเอื้อยปานี่เบิดนี่โดยเอื้อยป้าปานี่
ประมาณป้าแป้งไหน
เออเหมือนป้าเอง
ป้าปานี่
เออป้า
ของแม่ป้าเจ้าหลายเนาะ
จนป้าพิมพ์นี่ป้าพิมพ์ผ่ามาแล้วป้าพิมพ์เนี่ยมีใช้ยันผ่ามาแล้วป้าพิมพ์นะอยู่พุ่นอยู่มุกพุ่นพอแล้วรอพอเตียกกลับมาพอแล้วไปเอาจะมีอีกครีมอีกกล่องนึงอีกเพื่อนพี่น้องเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวพ่อใหญ่นั่นเราเห็นเขาบอกจีเรากัดอันนั้นขาดแล้วเนาะ <laughs> เอาวันๆไม่ได้ทำอะไรรอแต่ของฝากมาเลย
แล้ว
เอ้ยเห็นแก่แต่เงินโอ้ยไพ่สูเห็นแก่แต่เงินเนาะจ้างว่าอะไรเจ้าอะไร
แม่โอ้ย
ชิมือนี่กะหาเงินย่อนย่อนปากย่อนท้องจ้างว่าอะไรเจ้าใช้เจ้าอยู่เลย
เจ็บนะ
ไม่อ้วนเขาไปซ่องอันยังนะซ่องยูทูบเพิ่นมีหยังมีแต่พื้นเถียงบ่ <laughs> อย่างเช่นเราประเทศยังมันจะอยู่พื้นเถียงเลยเจ้านะ
เออ
พื้นเถียงบ่คือพื้นเฮือนเนาะแหละเป็นไม้ฮะ
ดีใจแล้วเนาะ
บ่แม่นมันรุดได้ลูกพุ่นน่ะ
มันความดีใจนี่บ่ได้เว้าแล้วดีใจ
ให้สิบ่ดีใจเนาะนี่ก็เป็นร้อยๆผู้จัดไผสิมาซื้อข่อยอันน้ำข่อยง่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนอกจากคนใจดีอีดีแล้ว
มาเป็นเดือนยังบ่ได้เดือน
แม่นเป็นเดือนยังบ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำมือละ200,000 300,000แต่ละมือขายเครื่อง อันนี้บาทเดียว7-8 ล้านเนาะ9 ล้านนี่สิไผสิบ่ดีใจ <laughs> หวายก็โคตรข้อแล้วโคตรข้อดีใจได้เลยเนาะบิวชุดๆได้ลูกสาวก็มาแต่โรงเรียนมานี่คนเก่งอาทิตย์ก็เก่งมานี่อาทิตย์นี้จะได้จักมือได้อาทิตย์นี้มาพนันกันเด้อ
ครูข่อยอยู่ที่นี่ก็ได้
ครูว่านี่ได
ครูว่าถ้าบ่ได้ปล่อยว่าวนี่สิบ่ไปโรงเรียน
อ้าวลมก็มีอีกปล่อยว่าวดิ
เอาฉันไปให้ขี่รถเมื่อก่อน
<laughs> บ่วิว
กูแต่แวะตลาดแลงพู้น
เอ้ย อาทิตย์นี่
ว่าไปซื้อบักขาม มันบ่มีบักขาม ไปซื้อเครปให้เพิ่นคนละ
อ๋อ แบ่งให้แม่น้องไก่เว็บมันนั่นน่ะ ปาดนะ ปาดมาเว็บเอา
น้องมันบ่
น้องว่าที่เฮาคือเฮากินปีกมันนะ กับว่าน้องมันแหละ
แม่เฮาเฮ็ดเก่ง
เก่งอยู่ดอก
เก่งได้อันปากแตกลงหั่น
พ่อเตียงคือมาค่ำแท้บิวอันนี้ จักโมงเด้พ่อเตียงสิไปนี่
โอ้ คนกองกับลูกน้องเพิ่นแหละ
เฮ้ย ลูกน้องกับประตูได้เจ้า
เออ
ลูกน้องจับมือ มือจับขากล้องเลย น้องวิวว่าวิวคนช่วยพ่อเตียงบ่
แต่พ่อเตียงกับประตูแล้วเจ้า
อย่างก็มันใกล้แล้วเนาะ บิว บิวขึ้น บิวขึ้นนี่แหละ
เพิ่นมาค่ำเด้ อย่าได้ไม่อ้วนกับคนแล้วแหละ ไม่อ้วนกับคนแล้ว
เดี๋ยวเห็นนะเฮ้ย ลูก แต่รอถ้ากินข้าวจี่พ่อเตียงพอแล้ว จักมื้อใดได้สิมาบาดนี่ เอาลูก มันก็จีเวียงจันทน์ตัวหนึ่งนะ ตัวยาวๆ นั่นแซ่บอยู่มื้อน่ะ จะทันอยู่บ่ กะจีใส่นมเลย ตัวยาวน่ะ จองก้อนหนึ่งดอกตัวนั้น ตุ๊ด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  นี่เฮ็ดดุ มือ มือ
เอาตู้มาเลย
ประตู <laughs> ประตูสีสไลเดอร์วิว
ขี่สไลเดอร์บอกตู้
โอ้ย
เอาวิว
โอเค ซะเนาะ ให้พี่น้องในคลิปนี้ก็ <laughs> ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่า ขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุขุสุคนเด้อ ขอบใจเอื้อยหลายๆ เนาะ ที่สนับสนุนในร้านค้าของเฮา ถ้าใผอยากได้แบบนี้ก็สั่งได้เด้อเนาะ เอาแบบใดมีครบหรือมีบ่ครบก็จัดให้ได้เบิด แม่พี่น้องเอ้ย เอาราคาแสนกีบ 200,000 กีบก็แล้วปะลำบากกันไปเนาะ
50 ชุดหรือ 10 ชุดเนาะแล้วแต่ผู้สิเอา
โดย 10 20 ชุดก็ว่ากันให้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีน้ำปูน้ำปลานี่แหละ แต่ว่าของเฮาแม่นเกือบครบแล้วนี่
ไปแจก เฮาก็บ่ฮู้ อันตามเจ้าภาพเพิ่นสิไปแจกได้เนาะ
โดย
เพราะว่าไปกับเจ้าภาพเพิ่นเด้อเนาะ
แม่น ไปกับทางเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะ
เอื้อยเพิ่นสั่งให้เฮาจัด เฮาก็จัด แล้วก็ทางบ่าวเตียงเอาไป แล้วก็
ไปต่ออีกเทื่อนึง ให้พี่น้องเพิ่นไป ขึ้นไปกันสี่คนเนาะ มีบ่าวจัน บ่าวตูน น้องเมฆ บ่าวเตียง
เอื้อยแล้ว
ก็เจอเอื้อยเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
แล้วก็ไปแจกของ
แม่น
ตามเอื้อยเพิ่นพาไปเนาะ
โดย อยากสิไปแจกอยู่ไส รอเบิ่งคลิปบ่าวเตียง บ่าวจันเด้อเนาะ บ่าวตูนพุ่นแหละ ให้พี่น้องเอ้ย อ่ะ สบายดีปะลุงกันเนาะ เฮ้ย หยุดบ่ได้บัดนี้ เอ้า เดี๋ยวๆๆ
สบายดี
งามๆ สบายดีเด้อ
สบายดีป้าดู
อ่อนแจ้ง
สบายดีเด้อป้าลุงพ่อพ่อ
<laughs>
มันห้องพ่อ
โอ้
สบายดีนะป้าลุงพ่อ
สบายดีแม่อ้วน
พ่อมาเบิ่งเขา